สวยไหมคะพี่น้องคะ NORWAY Channel วิวทิวทัศน์สุดยอดของความสวยงาม ก็อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นี่แหละค่ะ สวรรค์บนดิน สวัสดีค่ะพี่น้องคะ วันนี้นอร์เวย์มีแดดนะคะ สิบห้า องศาอู้ดีใจแห้งค่ะค่ะพี่น้องแบบว่า ฝ่าวตื่นแหกขี้หูขี้ตาออกมาเอาแดดย่านมันบดมันหยัง ขับรถออกมานะคะ เห็นฝรั่ง เดินตามข้างถนนนั่งตาม ตามบริเวณสนามตามอะไรเต็มไปเหมือนอยู่พี่น้องแก้เสียตากแดดมันอยากฮ้อนมันอยากดำหลายฝรั่งนะ แล้วก็เข้าใจเขานะคะ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์นี่ปีหนึ่งสิบสองเดือนจะมีแดดอยู่ประมาณ สองสาม เดือน แปดเก้าเดือนที่เหลือนะคะ มีแต่ แปดเก้าเดือนที่เหลือ มีแต่เมฆมีแต่หมอก มีแต่ลม มีแต่พายุ มีแต่หิมะ มีแต่ลูกเห็บตกลงมา มันเป็นอะไรที่หดหู่จิตใจค่ะพี่น้อง แต่ถ้าได้แสงแดดนี่ชีวิตหรือความคิดหรืออะไรมันก็จะปลอดโปร่งไปตามแสงอาทิตย์ได้ความร้อนได้อะไรอย่างนี้ได้พี่น้อง และจะมาพูดให้ฟังว่าไอ้ช่วง แปดเก้า เดือนที่นอร์เวย์ที่ไม่มีแดดเนี่ย พี่น้องหูบ่ค่ะว่า ทวีปยุโรปนี่อยู่ใน ขอโทษค่ะ นอร์เวย์อยู่ในทวีปยุโรป และคุณพี่น้องนี่รู้ไหมคะว่านอร์เวย์นี่ติดอันดับการฆ่าตัวตายสูงที่หนึ่งในอันดับ ในโลกหรือในทวีปยุโรปค่ะ เพราะอะไรเขาถึงฆ่าตัวตายพี่น้อง เพราะว่า แปดเก้า เดือนที่ที่ที่ ที่อยู่ที่เหลือน่ะ มันมืดมันครึ้มมันสลัวชีวิตไม่มีชีวิตชีวาที่มาที่ไปก็ไม่มี เจอแต่เมฆเจอเจอแต่ฝนเจอแต่หิมะ ก็เลยได้อยู่แต่ในบ้านที่ไปไม่มีที่มาไม่มี อยู่ในบ้านในช่องก็เกิดอาการกัดกุ้ม เกิดอาการเป็นโรคซึมเศร้าคิดมาก แล้วก็เกิดการฆ่าตัวตายค่ะ ทั้งๆที่ประเทศนอร์เวย์นี่มีสวัสดิการ ดีที่สุดในโลกนะคะ ช่วยเหลืออะไรทุกสิ่งดีที่สุดในโลก แล้วก็ คุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก แต่คนก็ยังฆ่าตัวตายมันเป็นเพราะอะไร ก็มันเป็นเพราะภูมิประเทศสภาพอากาศอย่างนี้นะคะ มันไม่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินชีวิต มันไม่เอื้ออำนวยต่อการมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเห็นแต่เมฆเห็นแต่สโนว์อย่างนี้นะคะ พี่น้องก็เลยกลายเป็นว่าคิดมาก ก็เลยฆ่าตัวตาย นอร์เวย์นี่อยู่เป็นขั้วโลกเหนือนะคะ พี่น้องอยู่ อยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นใน แผนที่ก็จะอยู่เหนือสุดของของทุกประเทศเลย ยุโรปเหนือคือนอร์เวย์ค่ะ คุณภาพชีวิตที่หนึ่ง สวัสดิการที่หนึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวย แต่ว่า ฆ่าตัวตายสูงที่สุดค่ะ เหตุผลก็มาจากที่พูดให้ฟังตะกี้นี่แหละค่ะ แต่ทีนี้ส่วนทวีปเอเชียของเรานี่อัตราการฆ่าตัวตายสูงสุดไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะทำไมประเทศเหล่านี้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมันถึงฆ่าตัวตายเยอะที่สุดของโลก นี่แหละค่ะทำให้มาดามอยากติดตามทำให้มาดามอยากจะศึกษาหาความรู้อยากจะมันเป็นเพราะอะไร พอมาดามได้รู้ได้ มีความคิดอะไรอย่างนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังต่อไปในคลิป ต่อๆไปนะคะพี่น้อง พูดก็อาจจะกระตุกกระตักมั่งเว้าบ่ถืก <laughs> เว้าบ่เก่งก็ฮัดเว้าฮัดหยังไปเนาะค่ะพี่น้องก็อย่างนี้ละค่ะอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการอยู่ประเทศนอร์เวย์ก็ไม่ใช่ดีเสมอไป อยู่บ้านเรานั่นแหละค่ะดีที่สุดขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ